สวัสดีท่านผู้ชม เราก็มาถึงบ้านตาแผนแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านตาแผนเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับเสาสัญญาณโทรศัพท์เราท่านเอง เสาสัญญาณโทรศัพท์ตั้งอยู่หน้าบ้านของตาแผนเลย โอ้ ตาแผน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ หลบหน่อยนะน้อง หลบหน่อยนะน้อง
สวัสดีครับ
ลุยกัน
ลุยแล้วบ่ เฮ็ดทา โอ้ เฮ็ดเล่นไปทา โอ้ ตาแผนเอาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเล่น เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเล่นทา เอาได้การ เออ เหลือไว้ฉาบหน่อยเด้อตาแผนเด้อ เออ เอา นี่ ตัวนี้
ไม่ได้เร่งรีบ
เดี๋ยวตอกตัวนี้เข้าไปก่อนจังน้อย เพราะว่ามันเสมอเสาโพดนะ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวมันสิฉาบบ่ได้ โอ้ มันแข็งแล้ว เอา โอเค เอาแล้ว เออ เอา สั่งมัน เอาขึ้นมาค่อยขยับเข้ามาเรื่อยๆ ตาแผนกับป้านงนะท่าน อันมาลุยกันแต่เช้า
มาลุยนะ
เออ กินแล้วบ่กาแฟกาแฟนะ
กินแล้วค่ะ
เออ
มานี่ เออ
โอ้ ปูนเทพื้นสวยขนาดเลยเนาะ
งามเนาะ
สวยงามดี เออ
เนี่ยไปมากก็มีแต่ตำหนิเลยเอาไปยาซะหน่อย
เออ นี่ เมื่อวานที่เขาลากอันนี้มาตรงนี้ ลากไม้แบบ
ลากไกลเลยก็ได้ มึงเอ้า ไปตำหนิเอาคุณแรก
อ่ะ โอเคท่าน สวยงาม
เอ้า ไอ้นี่เราไปตัดหญ้าอยู่ไสแผน ไอ้แผน
ก็รถแกจอดเอาไว้อยู่เมื่อกี้นี่ ทำไมจะไม่เห็นล่ะ เห็นเมื่อกี้นี่รถแกนะ เออ แกจอดอยู่ในลึกโน่น อ่ะ ให้สองคนนี้เอาลง เพราะว่าผมเอาขึ้นแล้ว เออ เออ อันนี้ผู้ใดซื้อหยังมาไว้นี่ เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ ไหนโชว์ ตาแผนซื้อของหวาน
เอาหนักได้จุบดีได้ ตาอ้วนจะไปเบิ่งนะน้องกับสองคนแล้วนะ
ซื้อของหวานมาฝากทีมงาน เฮ้ย ไหน ไหวอยู่บ่
ทนายพูด ทนายพูด ทนายมาปล่อยตัวกับถอยหลังอีกแล้ว ไปไหน
เออ เอา
สองคนนี่
เออ เออ พิงไว้แถวนี้ละ โอ้
โอ้ย ผู้หนึ่งก็สิ เบาๆ เบาๆ ผู้หนึ่งก็สิเดินหน้า ผู้หนึ่งก็สิถอยหลัง
เอาไป เออ
หน้าเดินมากกว่าถอยหลัง
มันตีลังกา
ไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจกัน
เอา
สองคนนี่
โอเค
ยังล่ะ
อ๋อ โธ่ บุบบับบุบบับสองคนนี้ เออ เอาไว้ในนี่ก็ได้นี่ นี่ เออ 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 ไว้นั่นแหละ นี่ นี่ ข้างหน้านี่ ป้าน้องนี่ วางไว้นี่เลย เออ บัดแล้วสิตัด มาตัดข้างในฮ่มนี่ เฮ็ดในฮ่มได้มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดแดด แดดเด้ เออ เออ ไป เออ เอา สองคนช่วยกันเอาลง เทพื้นแล้วสวยงามมากเลยนะทุกท่าน โอ้ ผมชอบพื้นตรงนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันตรงดีนะทุกท่าน เราเอาไม้แบบจากบ้านมา เออ มันตรงดี เอาไม้แบบมา มันก็เลยดูสวยตรงดีนะ งามดีพี่น้องเอ้ย อันนี้เหล็กจากเฮียปิ้งนะทุกท่าน เออ บ้านตาแผนโชคดีกว่าเพื่อน ได้เหล็กใหญ่มาทำ เห็นบ้านตานิดกับบ้านตาวุฒิเหล็กน้อยๆ ได้แม่นบ่ล่ะ เอามาแอ้มฝาน่ะเหล็กน้อย พอดีว่าเหล็กน้อยเบิดแล้วก็เลยเอาได้เหล็กใหญ่ เจ้าก็เลยโชคดีกว่าเพื่อน เออ ได้เหล็กใหญ่ อย่าหื้อเอาเหล็กไปขายได้ล่ะ <laughs> บ่แม่นแอ้มฝา โอ้ย เศษเหล็กมันเป็นแต่เป็นราคา แต่ว่าหื้อเอาไปขายจากสองสามเส้นนะ
ครับ เออ เดี๋ยวเอายาหัดเอามาให้กิน กินไปให้ละ
โอ้
ค่อยเผา
มาวันนี้มีถังขยะ ปาดโธ่ พัฒนา
ยายโมดนี้ เออ ยายมิวนิก
ยายมิวนิกเอาถังขยะมาให้ ให้ยืมหรือว่าให้เลยนี่ โอ้ ได้ถังขยะแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> มีหาถังขยะบัดนี้ แล้วเพิ่นซื้ออันของหวานมาไว้กิน เออ เหล็กสวย พี่น้องเอ้ย บ้านหลังนี้โชคดีสุดๆ ได้เหล็กใหญ่หมดเลย ไม่มีเส้นเล็กเลย มีแต่เส้นใหญ่
รวดเร็วทันใจนะ
เส้นใหญ่ราคามันก็จะแพงขึ้นอะนะ เออ อ่ะ โอเคนะท่านก็
แผนมันก็เฮ็ดเวียกหาเฮา
นี่ตาแผนนะท่าน
หาเฮามาเด้อ
เออ บัดยามนั่นก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็พากันเฮ็ดแต่เช้า แต่ว่าติอย่างหนึ่งเด้อนี่เด้อ ติปูนผสมหลายโพด คือบ่ผสมเทื่อละนิด มันสิบ่ทันมันน่ะนะ เออ เอา จริง
กระสอบหนึ่งไว้แผนนี่
ครึ่งสอบ
อ๋อ ที่ปูนเหลือเมื่อวาน บัดมื้อรุ่นเจ้าก็ผสมซะนี่ ทีละซำนี่
ตอนนี้น้อย
ทีละซำนี่
ทีละ แม่น ทีละคุสองคุ แบบเฮาบ่ต้องใส่น้ำแบบนี้นะ เออ เฮาเอาไว้แบบเป็นผงจังซี่นะ
แบ่งไว้
เออ เอาทีละนิด ทีละนิด ใส่น้ำทีละนิดนะ มันสิ
ลง ลงเหรอ
เออ มื้อใหม่ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นจังแก้ไข เออ
อ่ะ น้องแดงมาช่วยทำจะได้หมด
เดี๋ยวอันผมสิมาก่ออิฐบล็อกซอยซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวปูนมันสิตายอะนะ ปูนมันตาย
ปูนตายอยู่
ตาในต้องช่วยไอ้แผนก่อก่อน
ให้หมดก่อน
ไม่งั้นปูนมันตาย ว่าจะปล่อยให้เราก่อผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เราเล่นปูนเบิด <laughs> เราเล่นปูนหลายโพด น่าสิก่อผู้เดียวบ่ทัน อันเอ็นเด้ เชือกเอ็นเด้อยู่ไส มีอยู่บ่ เออ ข้อยว่าสิให้เจ้าไปซื้ออยู่ เออ เอา โอเค มีอยู่ก็โอเค นึกว่าไม่มีเอ็น โอเค ได้การ
ว่ายายมิวนิกไปเอาครกเอาหยังมาให้เฮาอยู่บ่ ข้อยไปเอาครกให้มา
เอามา เอามา ไม่จะเล่นมั้ยเนี่ย